อ่า สวัสดีนะคะ ส่งวันส่งท้ายปีวันพรุ่งนี้ วันนี้เราก็ถือว่าเป็นการเรียนวันสุดท้ายของปีนี้นะ วันนี้นะคะเราขึ้นเรื่องใหม่ จริงๆน่าจะไปขึ้นเรื่องใหม่ตอนปีใหม่นะ แต่ว่าเราสอบไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขึ้นเรื่องใหม่เรื่องเสียงนะ เราไปดูว่า อ่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างในเรื่องของของเสียงนะคะ
อีหวังหมูแมว
อะไรแชมป์ อ่ะ อันนี้นะคะ ขึ้นเรื่องของเสียง สไลด์ขึ้นหน้าจอของนักเรียนหรือยังเอ่ย
ขึ้นแล้ว
แล้ว
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เป็น PowerPoint การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เรื่องแรกนะ การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เสียงดนตรี อันนี้ก็คือบูรณาการกับที่เราเรียนวิชาดนตรีอยู่เลยนะ เรื่องนี้นะ เสียงดนตรีที่สังเกตคืออะไร เสียงอะไรคะเนี่ย
กีตาร์
อ่า กีตาร์ กีตาร์เนี่ยทำยังไงมันถึงจะมีเสียงคะแชมป์
ดีดครับ
ดีดใช่ไหม เอามือไปดีดมันใช่ไหมคะ แสดงว่ามือมือของเราเนี่ยไปโดนอะไรแชมป์
ใหญ่ สายมัน
อ่า มือของเราไปโดน มือของเราไปไปโดนกับสาย แล้วเราใช้มือเนี่ยเสียดสีกับสายใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่า แล้วมืออีกฝั่งหนึ่งก็กดเห็นไหม กดเลื่อนช่องไปเรื่อยๆเพื่อให้มันมีระดับเสียงที่ต่างกัน แต่มีเสียงเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าสมมติกีตาร์ตั้งไว้เฉยๆมีเสียงไหมคะ
เจ้าวิ
มีเสียงไหมคะนักเรียน
มีครับ
อ่ะ กีตาร์ตั้งไว้เฉยๆมีเสียงไหม เราไม่ได้ไปทำอะไรมันมีเสียงไหม
ไม่ไม่มีครับ
เออไม่มี ถ้ามีนี่คือผีหลอกเลยนะใช่ไหมนะ อ่า เพราะฉะนั้นเสียงของกีตาร์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เสียงของกีตาร์เกิดขึ้นได้อย่างไร เราได้ยินเสียงกีตาร์ได้อย่างไรนะคะ เสียงของกีตาร์เกิดขึ้นจากการที่เรามือไปดีด แล้วเสียงเราได้ยินเสียงของกีตาร์ได้อย่างไร เรามีอะไร
โอ้
อ่า เรามีหูนะคะ เรามีหู อ่า มีเสียง มีกีตาร์และมีการ อ่า กระทำต่อกีตาร์ตัวนั้น แล้วมีหูของเราที่ได้ยินนะคะ ทีนี้ อ่า เสียงที่เกิดจากกีตาร์น่ะนักเรียน เสียงที่เกิดจากกีตาร์น่ะ อ่า เสียงที่เกิดจากกีตาร์ ถามว่า แป๊บนึง เมื่อมันเกิดขึ้นมานะคะ สิ่งที่เกิดจากกีตาร์ตัวนี้ มันเคลื่อนที่มาหาหูของเราได้ยังไง เสียงกีตาร์เคลื่อนที่มาหาหูของเราได้ยังไง กีตาร์อ่ามีคนเล่นอยู่หลังห้อง เราอยู่หน้าห้องเราได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ได้ยินถามว่าได้ยินได้อย่างไร การที่เราได้ยินแสดงว่าเสียงมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะนักเรียน
ครับ ใช่ครับ
อ่าเสียงมีการเคลื่อนที่ และทีนี้ถามว่าเสียงเคลื่อนที่ไปได้อย่างไรนะคะ เสียงเคลื่อนที่ไปได้อย่างไรเรามาดูกิจกรรมที่จะทำวันนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้ดูวิธีการทำนะคะ
มันเดินไป
จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้คือสังเกตและอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเสียงมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ เสียงมีการเคลื่อนที่อย่างไร วัสดุอุปกรณ์อ่าเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็จะมีภาชนะใส่น้ำสีไว้ แล้วก็มีส้อมเสียง ส้อมเสียงนะคะ ไม่ใช่ส้อมที่ไว้ใช้กินข้าวลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเรียน ส้อมเสียงพร้อมกับไม้เคาะตัวนี้นะคะอ่าเราเอาส้อมเสียงมาทำอะไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการทำนะคะ ถ้าร่วมกันอภิปรายก่อน นักเรียนว่าถ้าครูเคาะส้อมเสียงอันเมื่อกี้เนี่ย แล้วคือเคาะนะเคาะกับไอตัวไม้เคาะตัวนี้ค่ะ เอาไม้เคาะเนี่ยไปเคาะกับส้อม ส้อมเสียงตัวนี้มันจะมีการอ่าสั่นนักเรียนเวลาเราไปเคาะนะคะก็เอาค้อนเนี่ยไปเคาะส้อมเสียง ส้อมเสียงแล้วก็นำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งไปแตะที่ผิวน้ำสี นักเรียนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับผิวน้ำ นักเรียนคิดว่าผิวน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตามความคิดตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ นักเรียนว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนแปลงไหมสมิตานัน มันจะเกิดอะไรขึ้นเธอว่ากับกับกับผิวน้ำสมิตานันคะ รัตติฟา
อะไรนะกู
ครูถามว่า
อะไรกู
ครูถามว่าถ้าครูเคาะส้อมเสียง แล้วนำปลายของส้อมเสียงอ่ะไปแตะที่ผิวน้ำเนี่ยครูเคาะส้อมเสียงตัวนี้ แล้วไปแตะที่ผิวน้ำตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผิวน้ำนี้บ้าง
มันจะสั่นอยู่น้ำสั่น
น้ำมันจะสั่นกู
น้ำสั่นนะนักเรียนคิดว่าน้ำสั่นนะอ่า ลองดูนะคะ ทีนี้อันที่สองเมื่อกี้อันที่หนึ่งแล้วนะเคาะแล้วก็ดูผิวน้ำอันที่สองคือถ้าเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำใส่ในภาชนะน้ำสีแล้วแนบกับหูพร้อมแนบหูกับด้านข้างของภาชนะทันที เอาหูเราไปแนบกับด้านข้างด้วย จะได้ยินส้อมเสียงหรือไม่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาทำเพราะฉะนั้นลงมือทำกันเลยอ่าลงมือทำกันเลย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะอ่าตอนนี้หน้าจอขึ้นที่ YouTube หรือยัง
ยัง
ยังนะ โอเคขึ้น YouTube หรือยัง
จะกลับบัง
ขึ้นหรือยังคะ
คือแล้วก็
โอเค นี่คือส้อมเสียง
อันนี้คือส้อมเสียงครับ
อ่า นี่นะคะ
การที่จะทำให้ส้อมเสียงเกิดเสียงได้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องนำเจ้าส้อมเสียงนี้ไปเคาะกับวัตถุบางอย่างซึ่งผมก็ได้เตรียม
อ่า เดี๋ยวเคาะกับค้อนตัวนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ลงไปในน้ำนะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวทำการเคาะส้อม
น้ำตัวนี้ไม่ไม่เป็นน้ำเขาไม่ได้ใส่สีนะ
ช้อนกลางครับแล้วเราลองมาฟัง
เป็นน้ำเฉยๆ เหมือนกับเปรียบเทียบน้ำสีมันจะเห็นชัดกว่า แต่คนนี้เขา
สอง
อ่ะเคาะเคาะแล้วค่ะ
ไพเราะเสนาะมากมากเลยใช่ไหมครับ
อ่า ได้ยินเขาได้ยินเสียงด้วย
เวลาที่เคาะส้อมเสียงแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้เสียง
แต่นักเรียนน่าจะไม่ได้ยิน
ไม่ยินเลย
สักนิดนึงเวลาที่เคาะส้อมเสียงเนี่ย
อืม
เรา ส้อมเสียงสั่นสะเทือนหรือเปล่า
เรามาดูที่ผิวน้ำนะคะ เพราะเราไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วดูค่ะ ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ เห็นไหมมันสั่นไหม
นะครับผม
มันสั่นไหมคะ
ค่ะ
รัน
อ่า มันสั่นมันมีเสียงด้วยนะ
เวลาที่เคาะส้อมเสียงนะครับส้อมเสียงก็จะเกิดการสะเทือนทำให้โมเลกุลของอากาศ
ดังเก้งเห็นไหมเวลาเคาะแล้วก็สั่น
สั่นสะเทือนต่อๆกันไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เราอาจจะยัง
ไม่รู้
อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ
รู้รู้
เคาะแล้วก็ลอง คือ คือพอเขาเคาะเนี่ยนักเรียนค่ะ อ่า ส้อมเสียงตัวนี้มันจะสั่นสะเทือน
รู้ดิ
มีมีเสียงเกิดขึ้นไปรอบอากาศเลย ทีนี้เสียงที่เกิดจากส้อมเสียงก็จะเข้าสู่หูเรา ก็คือโดยมีอากาศเป็นตัวกลาง แต่เรามองเห็นไม่ชัด เราได้ยินเสียง แต่ว่าเรามองเห็นไม่ชัด ตอนนี้นักเรียนแทบจะไม่ได้ยินด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยทำการเคาะส้อมเสียงแล้วใส่ลงไปบนผิวน้ำที่เรียนคิดว่าเมื่อกี้เรียนคิดว่ามันผิวน้ำมันจะสั่นใช่ไหมลองดูว่าผิวน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ผมก็เลยจะเปลี่ยน
มันจะคลุ้งคลิ้งคลุ้งคลิ้งคลุ้งคลิ้ง
มาเป็นของเหลว เดี๋ยวจะลองเคาะส้อมเสียงอีกครั้ง แล้วก็ส่งส้อมเสียงนี้ ลงไปในน้ำครับ ว่า จะเป็นอย่างไร พร้อมไหมครับ
อ่า จับตาดูดีๆค่ะ
ครับ
เห็นอะไรไหม
ครับ
เห็นอะไรไหม
เห็นครับ
ได้ออกมาเลย
มีอะไรเกิดขึ้นคะ
คล้ายๆแสงเลยครู
น้ำพุ่งมาเมื่อกี้
อ่า ดู replay ดู replay ดู replay เห็นไหมส้อมเสียงมันสั่น เห็นไหมส้อมเสียงมันสั่น เห็นไหมเขาซูม มันสั่นมากเลยนักเรียนดู โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น
น้ำมัน
น้ำกระ
น้ำกระเด็นเลยอ่า
กระจาย
น้ำกระเด็นเลย ไม่ใช่สั่น ผิวน้ำไม่สั่นอย่างเดียว แต่น้ำกระเด็นขึ้นมาเลยนะคะ นักเรียน
เดี๋ยว
น้ำกระเด็นขึ้นมาเลย
สักพักหนึ่งนะครับให้มันสะใจครับ
ถูกครึ่งหนึ่งของผม
เปิดใกล้ๆนะครับอ่ะ อีกสักพักหนึ่ง อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะพร้อมแล้วดูเลย
ดูอีกที เขาลงทุนใส่แว่นเลย อืม เห็นไหม
โอเคครับ
<laughs>
ชัดมากๆเลยครับทีนี้
ชัดเจนเปลี่ยน
สะใจแล้วครับ
อ่า สาเหตุที่น้ำพุ่งกระจายเพราะอะไร
เรา
นักเรียนว่าสาเหตุที่น้ำพุ่งขึ้นมาเพราะอะไรคะ
เพราะ เราต้องมันมัน
ก็ส้มส้มอย่างมันมัน
มันสั่นอังกู
อ่า เพราะส้อมเสียงมันสั่นใช่ไหมคะ
ได้แยกกูแยกกู แยกกู
มันสั่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆพอพอมันสั่นเนี่ยมันจะเกิดเสียงใช่ไหมคะ
พุ่งออกมา
มันสั่นแล้วมันจะเกิดเสียงแต่ว่าเรามองเราเราได้ยินเราได้เราได้ยินในอ่ามันมาจากส้อมเสียงเนี่ยมันเดินทางผ่านอากาศมาเข้าสู่หูเราแต่นักเรียนฟังไม่ได้ไม่ชัดไงเขาก็เลยเอาน้ำมาแทนดูว่าน้ำพุ่งกระจายนี่น้ำพุ่งกระจายได้ไงนักเรียนบอกว่าส้อมเสียงมันสั่นนะเพราะอะไรลองไปดูกัน
เพราะส้อมเสียงนะครับแล้วส่งลงไปในน้ำเนี่ย ก็จะทำให้ น้ำนะครับเกิดการสั่นสะเทือนต่อไปเรื่อยๆว่าเจ้าส้อมเสียงเนี้ยสั่นสะเทือนแรงมากๆเลยครับก็เลยทำให้น้ำรอบๆเนี่ยกระจายออกมาด้านนอกได้ด้วยนะครับ อ่า นี่แหละครับก็เป็น หลักการของการได้ยินเสียงนะครับแล้วเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แหล่งกำเนิดเสียง ศูนย์กลางแล้วก็ตัวรับเสียง ของเราและอวัยวะในหูของเราเนี่ยนะครับ
อ่ะก็พูดไปถึงอ่าตัวนู้นแล้วนะคะ สรุปว่าน้ำพุ่งกระจายได้อย่างไรคะ น้ำพุ่งกระจายจากส้อมเสียงมีการสั่นสะเทือนนะคะ มีการสั่นสะเทือน แล้วเมื่อเราหย่อนส้อมเสียงลงไปในน้ำมันสั่นสะเทือนใช่ไหม มันก็ทำให้มันกระจายการสั่นสะเทือนนั้นอะผ่านในผ่านน้ำแล้วทีนี้ส้อมเสียงอะมันสั่นเร็วมากนักเรียนมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ที่เขามาใช้ทดลองเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สั่นเร็วมาก สั่นแรงมากนะคะเขาก็เลยเอามาทดลองนะคะให้เห็นได้ชัดเจนพอเราใส่ส้อมเสียงลงไปในน้ำทำให้น้ำพุ่งออกมาเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันสั่นนะคะ มันก็จะกระจายการสั่นสะเทือนของมันออกไปรอบๆนั่นเองนะคะ อ่าโอเคนะสำหรับตรงนี้ อ่าโอเคสำหรับตรงนี้นะคะอ่าแก้มยุพามาแล้วศรีราชมาแล้ว เมื่อกี้ได้ได้ได้ดูได้ดูคลิปไหมคะ แก้มออมศรีราชเมื่อกี้ได้ดูไหม
ได้ดูค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ไปดูต่อ
เราจะได้อยู่กับควาย เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาตรงนี้ต่อนะคะ กลับมาตรงนี้ต่อ สรุปการทำกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่าถ้าเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งไปแตะที่ผิวน้ำสังเกตการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
น้ำ น้ำจูดขึ้นมา
อูน้ำฉุด ถ้าเคาะส้อมเสียงไปแล้วนะคะ น้ำเกิดการอะไรขึ้นมาเลย เกิดการอะไรขึ้นมาเลย กระเด็นไหม
จ้า
กระเด็นไหมคะ
กระเด็น
นี่เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วแตะที่ผิวน้ำนะคะ เป็นยังไงเลย เป็นยังไงเลย
กระ กระเด็น
อ่า นี่เคาะลงไป นะคะ แล้วก็เขาให้เอาแนบแนบหูด้วย กระเด็นเลยใช่ไหม น้ำเกิดการกระเด็นออกมาเลยนะคะ นี่น้ำนะคะ ผิวน้ำสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียง ไม่สั่นอย่างเดียวเรียน คือบริเวณอ่ะมันสั่นนะ สั่นกระเพื่อมเหมือนเราเอาก้อนหินโยนลงไปอ่ะแบบนั้นเลย แต่ว่ามันกระเด็นออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าส้อมเสียงเนี่ยมีการสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ถ้าเอาหูไปแนบนะคะ ก็จะได้ยินเสียงด้วยนะคะ อ่า นี่ไง การที่ส้อมเสียงจะมาถึงหูเราได้นะคะ ต้องต้องเคลื่อนที่ผ่านสิ่งใดบ้าง หูของเราเนี่ยก่อนจะได้ยินนะคะ ปลายส้อมเสียงมันสั่น จากนั้นทำให้ผิวน้ำสั่น ภาชนะในน้ำสีสั่น แล้วหูของเราก็จะได้ยิน เพราะว่ามันสั่น เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกครูได้ไหมว่าเสียงเกิดจากอะไร เสียงเกิดจาก
การ
เกิดจาก เห็นไหมผิวน้ำสั่นเราได้ยินเสียงด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อกี้กีตาร์เราไปดีดมันสายมันสั่นไหม เวลาได้ยินเสียงสายมันสั่นไหม
จัน
สั่น เพราะฉะนั้นเสียงเกิดจากอะไร เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะนักเรียน และสิ่งที่ใช้ในการเคลื่อนที่เมื่อเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ มันมีการสั่นสะเทือนจริง แต่ว่าถ้าหากไม่มีตัวนี้เสียงจะเคลื่อนที่ผ่านมาไม่ได้ เราเรียกว่าอะไรคะ สีตัวสีแดงนี่เลย เรียกว่าอะไรคะ
ตัวกลางของเสียง
ตัวกลางของเสียง อ่านักเรียนอ่านตรงนี้พร้อมกัน บรรทัดบนและบรรทัดล่างตรงนี้เลย สิ่งที่
สิ่งที่เสียงใช้ในการเคลื่อนที่
ที่
เคลื่อนที่
เรียกว่าตัวกลางของเสียง
เรียกตัวกลางเสียง
อ่าสิ่งที่เสียงใช้ในการเคลื่อนที่เราเรียกว่าตัวกลางของเสียง ซึ่งตัวกลางของเสียงระหว่างระหว่างครูถ้าถ้าเราอยู่ในห้องเดียวกันตอนนี้ ระหว่างเธอกับครูก็คืออากาศ แต่ณตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้าน แล้วก็ครูนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ทำไมนักเรียนถึงได้ยินเสียงครู อันนี้มันถือว่าเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะคะคือใช้เทคโนโลยีมาช่วยใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเราสามารถพูดคุยกับใครก็ได้บนโลกใบนี้ ครูไม่ต้องอาศัยตัวกลางอะไรเลย อาศัยตัวกลางคืออินเทอร์เน็ต แต่ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตคือตัวกลางเสียงนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะ เพราะว่าตัวกลางของเสียงนะคะ ตัวกลางของเสียงคือสิ่งที่อยู่ระหว่างแหล่งกำเนิดเสียง อ่า อย่างเช่นเมื่อกี้ส้อมเสียง แหล่งกำเนิดเสียงคือส้อมเสียง ตัวกลางก็คืออากาศ และ สุดท้ายคือหูของเราเป็นอวัยวะรับเสียง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ยินเสียงจะต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง องค์ประกอบสามอย่าง หนึ่งคืออะไรคะสมิตานัน หนึ่ง สมิตานันอยู่
สิ่งที่ทำให้เกิดเสียง
สมิตานันอยู่ไหม หนึ่งคืออะไรคะรัตติฟ้า
ไม่ วัตถุที่ทำให้เกิดเสียง
หนึ่งคือเขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมสองอัญวีสองอัญวีสองค่ะ
ตัวกลางของเสียง
ตัวกลางของเสียงเชมตอบเชมได้คะแนนเต็มแน่และสุดท้ายคืออะไรคะศรีราชศรีราชสุดท้ายคืออะไรคะพรทิพย์สุดท้ายคืออะไรคะตัวที่สาม
เสียงที่เคลื่อนที่
นี่คนที่ไม่ตอบครูนี่อยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวครูไม่เช็คชื่อให้นั่นเช็คชื่อแต่เชมตัวเดี๋ยวมาดูอ่าสิ่งที่ใช้ในการเคลื่อนที่เราเรียกว่าตัวกลางของเสียงแต่ครูกำลังพูดถึงว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เราได้ยินเสียงมันมีสามอย่างหนึ่งคือมีแหล่งกำเนิดเสียงเมื่อกี้ส้อมเสียงอ่ะถือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงถูกไหมคะ
แหวะ อันสุดท้ายคือ
อ่าสอง
อวัยวะรับเสียงคือ
ถูกต้องสองคือตัวกลางของเสียงและสามคืออวัยวะรับเสียงก็คือหูของเรานะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวกลางนะคะตัวกลางของเสียงจากกิจกรรมนี้ตัวกลางของเสียงมีอะไรบ้างและมีสถานะใดจากจากกิจกรรมนี้ตัวกลางของเสียงก็คือน้ำใช่ไหมคะซึ่งน้ำมีสถานะเป็นของเหลวภาชนะใส่น้ำสีมีสถานะเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นเขาสามารถเคลื่อนที่ผ่านน้ำที่เป็นของเหลวและผ่านภาชนะที่เป็นของแข็งแล้วเสียงก็มาถึงเราเพราะฉะนั้นจากจากจากกิจกรรมนี้นะมีสองอย่างคือของเหลวของแข็งแต่จริงๆมีอากาศด้วยไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ลงไปในน้ำเราเคาะแล้วมันดังแบบนี้คืออากาศระหว่างครูกับเธอถ้าอยู่ในห้องเรียนก็คืออากาศระหว่างเธอกับแม่เวลาคุยกันตัวกลางเสียงก็คืออากาศเพราะฉะนั้นตัวกลางของเสียงมีสามชนิดสามชนิดก็คือตัวกลางที่มีสถานะเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนักเรียนเคยดูหนังจีนไหมหนังจีนเวลาที่เขาเอาอ่าเขาจะฟังว่าตอนนี้ศัตรูมาแล้วยังข้าศึกมาแล้วยังเขาจะเอาหูเนี่ยไปแนบกับดินเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
น้ำ ไปดูค่ะ อินอินอยู่หลายคนแล้วคือ
เป็นค่ะ
อ่าทำไมเขาถึงเอาหูไปแนบกับดินเขาฟังเสียงว่าในหนังจีนน่ะมันมีม้าควบนักเรียนเคยเห็นไหมเขามีม้าควบ
ลูก ก็เห็น
เออม้ามันควบมาทีนี้ม้าน่ะมันเป็นสัตว์เนาะเท้ามันก็แข็งแล้วดินดินมีสถานะเป็นอะไรคะนักเรียน
กองกองแข็ง
อ่าดินมีสถานะเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นเมื่อเท้าม้าเนี่ยไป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 วิ่งลงบนดินเนี่ยมันสะเทือนไหมนักเรียนว่า
มันเปลี่ยนมันเป็นเสียงมันก็
สะเทือนเพราะฉะนั้นมันทำให้เมื่อม้าควบแล้วยิ่งม้าไม่ใช่ตัวเดียวมาเป็นแบบกองทัพเลยม้าเป็นร้อยตัวแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นดินมันก็จะสั่นสะเทือนเป็นไงขึ้น
ได้มัน
ไง
มากขึ้น
มีเสียงเสียง
อ่าแรงแรงแรงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราเอาหูแนบมันอยู่หลายพันลี้เขาบอกหลายพันลี้เพราะในหนังจีนยังได้ยินเสียงม้าเลย นะคะได้ยินเสียงม้าควบเลยเมื่อเอาหูแนบไปที่พื้นนะคะนะถ้านักเรียนอยู่ในห้องนะครูจะเดินให้นักเรียนแนบหูที่หลังห้องเลย ถ้าอยู่ที่บ้านนักเรียนลองทำดูให้แม่เดินอ่าตรงส่วนไหนของบ้านก็ได้ที่เธออยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วเธอก็เอาเอาอ่าหูแนบพื้นดูเธอได้ยินเสียงเท้าที่เขาเดินนะคะเพราะว่าพื้นถือว่าสถานะเขาเป็นของแข็งที่สามารถสั่นสะเทือนได้ดีที่สุดเลยนักเรียนสิ่งที่เป็นตัวกลางได้ดีที่สุดคือของแข็งเพราะว่าอนุภาคมันแน่นสุดนะคะเนื้อมันแน่นนะคะมันเลยเกิดการสั่นสะเทือนได้ดีมากรองลงมาคือของเหลวและที่สั่นสะเทือนน้อยที่สุดคือเป็นตัวกลางที่แย่ที่สุดคือแก๊สซึ่งเด็กๆเนี่ยจะคิดว่าจริงๆแก๊สเนี่ยน่าจะเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าเวลาเราคุยกับคนอื่นเราคุยผ่านอากาศซึ่งอากาศเป็นแก๊สชนิดหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอากาศนี่แหละน่าจะเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดแล้วเพราะเราได้ยินเสียงแต่จริงๆนักเรียนของเหลวดีกว่านั้นอีก
เก็บ
หากสมมุติว่าเราลงไปดำน้ำอยู่ใต้น้ำนะเพื่อนเรียกอยู่ข้างบนนักเรียนว่านักเรียนจะได้ยินเสียงเพื่อนไหมเราดำน้ำลงไปลึกห้าเมตรเราได้ยินเสียงเพื่อนเรียกข้างบนไหม
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินแน่นอนเลยนักเรียนมันจะผ่านอากาศแล้วผ่านน้ำลงมาได้ยินชัดมากด้วยนะคะนะ เวลามีหนังละคร อ่านางร้ายชอบมาแนบหูฟังว่าเขาคุยอะไรกัน นักเรียนว่าถ้าเราเอาหูไปแนบที่
นี่นี่ กำแพง
ที่ประตูห้องหรือที่ผนังห้องของห้องข้างในที่เขาคุยกันนักเรียนว่านักเรียนจะได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินนะคะได้ยิน
ค่ะ
เอาหูไปแนบจะได้ยินแต่ถ้าอยู่ในอากาศเฉยๆอย่างเงี้ยเขาคุยกันเราไม่ได้ยินนะคะเอาหูไปแนบปุ๊บได้ยินเพราะว่าผนังเนี่ยมีสถานะเป็นอะไรคะผนังห้อง
ผมแข็งครับ
กองแกงค่ะ
ของแข็งและของแข็งนะคะสามารถเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดเลยอ่าสรุปว่าตัวกลางเสียงเนี่ยมีกี่มีกี่อย่างคะตัวกลางเสียงมีกี่สถานะ
ครับแข็งได้ดี สามสถานะ
ลาไปกันนะค่ะ
สามมีของ
กองแข็งกองเหลวแก๊ส
อ่าของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใครดีที่สุดคะนัติฟ้า
กองแข็ง
กองแกงค่ะ
อ่าตอนนี้พรทิพย์อยู่ไหมคะพรทิพย์
อยู่ค่ะ
อ่าตัวกลางมีกี่ชนิดคะตัวกลางเสียง
หนึ่งชนิด
สามค่ะ
สามชนิดนะคะสามชนิดนะคะแก้มอยู่ไหมคะ แก้มออม
อยู่ค่ะ
เออตัวกลางเสียงนะคะมีสามชนิดของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สที่ดีที่สุดคือของแข็งรองลงมาคือของเหลวและสุดท้ายคือ แก๊ส
ครับ
นะคะอ่าแก๊สนะคะรุจินันอยู่นะรุจินันรู้เรื่องไหมที่ครูพูด
รู้เรื่อง
โอเค
ค่ะ
รู้เรื่องนะคะอ่ะอันนี้เป็นแผนภาพนะคะ แผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงผ่านตัวกลางนะคะ ผ่านตัวกลางอ่าผ่านตัวกลางอ่าอันนี้นะคะ เสียงถ่ายโอนพลังงานในการสั่นให้ตัวกลางนั้นๆ เราเคาะส้อมเสียงนักเรียน ส้อมเสียงถือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่ทำให้เกิดเสียงผ่านอะไรเมื่อกี้ ผ่านน้ำ ผ่านตัวกลางของเสียงก็คือภาชนะใส่น้ำสีที่เป็นของแข็งแล้วก็มาถึงอะไร
หู
อ่ามาถึงหูของเราทำให้เราเป็นไงคะนักเรียน
ได้ยินเสียง
อ่าทำให้เราได้ยินเสียง
ค่ะ
หน้านี้แคปจอไว้เลย อืม เพราะว่าเดี๋ยวครูเก็บจอส่งให้ครูเก็บครูเก็บไว้ให้แล้วนักเรียนเก็บไว้ด้วย
เดี๋ยวกูอย่าเพิ่ง
เพราะเดี๋ยวหน้านี้จะให้งาน บอกใบให้
เออเดี๋ยวก็อย่าเพิ่ง
เก็บจอไว้เลย เก็บจอไว้เลยหน้านี้นะคะ เป็นการบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไปแล้ว
โอเคค่ะ อ่า ทีนี้เราได้ยินเสียงของกีตาร์ได้อย่างไรมาสรุปค่ะ สายกีตาร์สั่น
เพราะอากาศ
อ่า สายกีตาร์สั่น เนื่องจากเราเอามือไปดีดมัน เสียงถ่ายโอนพลังงานในการสั่นนะคะ ให้กับตัวกลางก็คืออากาศ
อากาศ
มาถึงอะไรทีนี้ มาถึง
หูเรา
หูของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เป็นการตอบคำถามหลังกิจกรรมนะคะ นักเรียนนักเรียนเก็บหน้าจอนั้นไว้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เก็บอะไรนะ
โอเค
เก็บแล้วค่ะ
โอเค โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถาม เดี๋ยวนะ ครูขอคำถามแค่วันนี้แค่อิดเดียวพอ วันนี้ใจดี ขอสองข้อพอ หรือว่าสามเลย
สองข้อ
โอเค ข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเป็นข้อ
เด็กกี่การอยู่ตอนนี้
ข้อที่สองเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่
หมด
คะ
ไม่กู
นี่เลยข้อนี้เลย
เขียนเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ข้อที่สามเป็นข้อที่สอง อ่ะครูเก็บ
โอเค
โอเค นั่นเลย นั่นเลยครูเก็บจอแล้ว เดี๋ยวส่งไปให้ในไลน์ด้วย ข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่งนักเรียนเขียนลงไปเลย เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่รู้ได้อย่างไร
หนึ่ง
เก็บแล้วค่ะ
อ่า ตอบเลยนักเรียนตอบเลย
จบเลยกู
ครับ
เอาแล้วผมเขียนโจทย์ไปทำเพื่ออะไร
<laughs> เผื่อไม่ทัน เขียนโจทย์ด้วยไง เขียนโจทย์ด้วยเสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่
โอ้
รู้ได้อย่างไร อธิบายด้วยนะ เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่ สรุปแล้ว ผ่านได้ไหม
ผ่านได้
ผ่านได้ แล้วรู้ได้อย่างไร
มาได้ครับ
รู้ได้อย่างไร ไม่ให้ว่าคำตอบอยู่ที่ให้ให้เก็บเมื่อกี้ ที่เป็นแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ อันนั้นได้เอามาอธิบาย
หนูเก็บไม่ทันครู
โอเคไหม
หนูเก็บไม่ทันเมื่อกี้
ครูเก็บส่งไปในนู้นแล้ว เก็บส่งไปในไลน์แล้ว
ได้ครูเดี๋ยวไปดู
ข้อที่สองเสียงเคลื่อนที่ก็คือข้อที่หนึ่งของนักเรียนนะ ข้อนี้เปลี่ยนเป็นข้ออะไร ข้อหนึ่ง ข้อนี้เปลี่ยนเป็นข้อหนึ่ง เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่รู้ได้อย่างไรนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นข้อหนึ่งเพราะว่าใจดีวันนี้ให้สองข้อก็พอ ข้อที่หนึ่งเสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่นักเรียนก็ตอบไปนักเรียนเห็นแล้วว่าได้หรือไม่ได้ แล้วรู้ได้อย่างไรอธิบายด้วย คำอธิบายอยู่ที่สไลด์ที่ครูให้เก็บเมื่อกี้ อ่า ต่อไปข้อที่สอง สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ ข้อสามเนี่ยง่ายมาก
อืม
สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร
สิ่งที่ ตัวกลางของแข็ง
เออ ตัวกลางของเสียงเก่งมากแชมป์แค่นี้เองนะคะ วันนี้ให้เราเข้าใจว่าเสียงเนี่ย ก่อนที่มันจะเดินทางได้ มันต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงนะ แล้วก็มีการสั่นสะเทือน
เรียกผู้
แล้วก็ผ่านตัวกลางเสียง แล้วก็มาถึงอวัยวะรับเสียงของเรานะคะ ซึ่งเขาทำให้เห็นว่า
เสียงเคลื่อนที่ผ่านจาก
เขาทำให้เราเห็นว่าเสียงไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านอากาศอย่างเดียวนะคะ
เสียงที่ ผ่านน้ำได้หรือไม่
แต่เสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีสถานะอื่นได้ด้วยและได้ดีด้วยนะ
หรือว่าอย่างไร ได้
ใบงานที่ครูให้ไปมันเป็นเรื่องหู ซึ่งเราจะมาเรียนใน วัน
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านะคะ เรื่องหูแล้วเราก็จะมาส่งใบงานกัน
ได้เพราะ
อาทิตย์หน้า โอเคสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่
น้ำ
นะคะ อาทิตย์หน้าเราเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดเสียงแล้วไงว่ามีแหล่งกำเนิดเสียงนะแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันจะมีเยอะแยะเลย
คือ ตัว
ทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้น อะไรก็ตามที่มันมีการสั่นสะเทือนอันนั้นก็ทำให้เกิดเสียงถูกไหมจากนั้นนะคะก็จะมีตัวกลางอ่ามีตัวกลางตัวกลางที่เรารู้เรียนรู้ไปเมื่อกี้นะคะตัวกลางมี
ที่ มี ตก ได้เพราะ น้ำ ตัวรับเสียง
ตัวกลางของเสียงมีสามสถานะทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สที่นำเสียงที่เกิดการสั่นสะเทือนนั้นผ่านมายังหูของเราสุดท้ายนะคะ
คือตัว
สิ่งที่ทำให้เราได้ยินเสียงก็คือหูหูนั่นเองนะคะ หูของเราเป็นอวัยวะรับเสียงอ่าข้อที่สองใครเขียนเสร็จแล้ว ใครเขียนเสร็จแล้ว
ยังครับ ผมกำลังตอบอยู่กู
อ่าตอบอยู่นะคะ ลอกจุดข้อที่สามด้วยอ๋อตอบอยู่ตอบอยู่อ๋อตอบก่อน แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามอ่ะใครลอกโจทย์อยู่ จุดข้อที่สองน่าจะเสร็จแล้วครูไปจุดข้อที่สามเลย นะคะ อ่ะโจทย์ข้อที่สามนะคะ
เดี๋ยวจุดตรงนี้
โอเคนะ ลอกจุดลอกโจทย์ไปพลาง ตอบข้อที่สองแล้วมาโจทย์ข้อที่สามนะคะ โอเค เสร็จแล้วยังคะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เสร็จแล้วยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เขียนลายมือให้ครูอ่านออกด้วยนะคะ
เขียนโจทย์อะไรกู ไม่รู้ น้ำคือตัว
ใครเสร็จแล้วถ่ายรูป
ตัว
ใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลย อ่า ใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลย
เป็นตัว รับ เสียง และน้ำคือตัว รับเสียง
ใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลย
ทำให้ ได้เพราะน้ำคือตัวรับเสียงทำให้
โอเคนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ